เอาแม่ทำไมรีบมาล่ะเดี๋ยวผมก็ไปรับแล้ว
แม่ก็อยากมาเซอร์ไพรส์ลูกๆไง อีกอย่างนั่งรถมากรุงเทพมันก็ไม่ยาก แม่มาเองได้
รู้ครับพูดงี้ตลอดแหละให้ผมไปรับยังสบายใจกว่า
ไม่เป็นไรหรอกเนาะไหนๆแม่ก็มาแล้ว
งั้นแม่มาเหนื่อยๆเข้าไปพักในบ้านก่อนดีกว่าครับมาเดี๋ยวผมช่วยถือของ
ไปค่ะ
คิดถึงฝีมือแม่มากและยิ่งผัดคะน้านะไม่รู้จะไปหากินอร่อยๆแบบนี้ได้ที่ไหน
แหม เดี๋ยวนี้พูดเอาใจเก่งนะ มีสาวปะเนี่ย
ภาวนาให้มีดีกว่าค่ะแม่ ทุกวันนี้นะแทบจะแต่งงานกับคอมอยู่แล้ว
อ้าว แล้วดูแลตัวเองบ้างหรือเปล่า
โหแม่ไอ้พึ่งมันอะเวอร์อย่าไปฟังมันมาก
เดี๋ยวค่ะ ถ้าแม่จะกินแม่ต้องกินคู่กับสาหร่ายจาบัน นี่โรยกับข้าวกินอร่อยมาก เป็นไง สาหร่ายกินกับข้าวอร่อยไหมคะ
อืม อร่อยจริงด้วย ซื้อให้แม่หน่อยสิลูก แม่จะเอากลับไปกินที่เชียงใหม่ด้วย
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวหนูสั่งในแอปส้มแล้วก็ไปส่งที่บ้านนะ ตอนนี้มีโปรซื้อสองแถมหนึ่งด้วย
ขอบใจจ้า
อืม แล้ววันนี้แม่อยู่บ้านจะทำอะไรอ่ะ อยู่คนเดียวจะเหงาไหมเนี่ย
ใช่ครับพวกผมก็ยุ่งๆและยิ่งตอนนี้นะต้องทำโปรเจกต์ให้ทันกำหนดด้วย
ใช่ ส่วนหนูก็ต้องสอบ final ด้วยอ่ะแม่
โอ้ยไม่ต้องเป็นห่วงแม่หรอก แม่มีเพื่อนแล้วนะ ก็คนที่ชื่อแตนไง บ้านอยู่ซอยถัดไป ที่ประตูรั้วบ้านก็สีฟ้าๆน่ะ เขาเป็นโสด ไม่มีลูกไม่มีผัว อยู่เป็นเพื่อนคุยกับแม่ได้สบายเลย
ไปเจอกันที่ไหนอะแม่ไว้ใจได้ใช่ไหมและยิ่งตอนนี้นะกรุงเทพยิ่งน่ากลัวอยู่
ดูจากโง่เฮงนะ ไว้ใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เอาดีๆสิแม่
เออนะไม่ต้องห่วงแม่หรอก แม่ดูคนออก แค่ตั้งใจเรียนแล้วก็ตั้งใจทำงาน แล้วก็รีบกลับบ้านมากินข้าวกับแม่ก็พอ
โอเค ถ้าแม่ว่าแบบนั้นพวกเราจะได้สบายใจเนาะ
อืมแต่ถ้ามีอะไรอ่ะให้โทรหาผมทันทีเลยรู้ไหม
นี่ลูกหรือพ่อเนี่ยดุเหมือนกันไม่มีผิดเลย
แม่เป็นอะไรอะครับ
เจ็บหลังอ่ะ แต่ไม่เป็นอะไรมากหรอก เดี๋ยวแม่กินพาราก็หาย ไอไปทำงานเถอะ
ไม่ได้นะแม่พาราไม่ได้รักษาทุกโรคไปหาหมอเถอะปะ
แต่มันใกล้เวลาทำงานของไอซ์แล้ว ไอซ์ไปทำงานเถอะ เดี๋ยวเข้างานสายหัวหน้าจะว่าเอา
แม่ใครเนี่ยทำไมดื้อจังเอางี้เดี๋ยวผมโทรหาป้าแตนให้ไปส่งตามนี้นะ
พี่ไอ้แม่อะ
ไปหาหมออะ
ช่วงนี้แม่ไปหาหมอบ่อยจัง
เห็นว่าเปลี่ยนหมอที่แรกไม่หายป้าแตนก็เลยพาไปอีกที่หนึ่ง
อ๋อ อะไรอ่ะพี่ไอ้
อ๋อเห็นแม่บอกว่าได้มา
แม่เขาสนใจอะไรแบบนี้ด้วยหรอ พี่รู้สึกไหมว่าช่วงนี้แม่แปลกๆไปอ่ะ
หึแปลกไงอ่ะ
ก็เนี่ยชอบเอาอะไรแปลกๆกลับมาด้วยตลอดเลย
เอาแม่ไปหาหมอเป็นไงบ้างครับ
อาการดีขึ้นเยอะเลยไม่เป็นไรมากแล้ว เดี๋ยวแม่ไปอาบน้ำก่อนนะ
เห็นไหมมันปกติที่ไหนล่ะ แม่ จะไปไหนอ่ะวันนี้พี่ไอ้จะพาหล่อไปกินข้าวข้างนอกนะ
ไปหาหมอนั่นแหละแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับแล้ว
แต่ว่าแม่
ไปแล้วไปแล้วจะไม่ทันเอา
อะไรของแม่อะ พักหลังแม่อยู่ไม่ติดบ้านเลย
จริงเสาร์อาทิตย์แทนที่จะอยู่กับลูกดันออกไปข้างนอกอีก
พี่ว่ามันไม่ใช่แล้วเพิ่งคิดเหมือนพี่ไหม
ดูท่าคนน่าจะเยอะนะเนี่ย
สำนักทรงพ่อหมอเอก โอ้โหไอหมอที่ว่าคือหมอดูเนี่ยนะ
ก็ว่าทำไมมาหาหมอบ่อยอะไรขนาดนั้นที่แท้ก็เป็นหมอดูนี่เอง
เฮ้ยจะไปไหนพึ่งใจเย็นก่อนสิ
ทำไมอ่ะพี่ไอ้จะปล่อยให้แม่อยู่ท่ามกลางพวกคนงมงายแบบนี้หรอ
ไม่ใช่แบบนั้น
ดูทรงแบบนี้ก็รู้แล้วป่ะว่าไอ้พวกนี้มันหลอกหากินกว่าความเชื่อของคนน่ะ
ก็รู้แต่ที่ผ่านมายังไม่มีอะไรร้ายแรงไม่ใช่หรอและของที่แม่เอาเข้าบ้านอ่ะก็เป็นแค่ของแก้เคล็ดทั่วไป
ก็เพิ่งไม่ชอบอะไรแบบนี้อ่ะเพิ่งไม่เชื่อเลยด้วยซ้ำแม่นะแม่ไปเชื่ออะไรแบบนี้ได้ไงก่อน
เอาน่าถ้าแม่เขาทำแล้วสบายใจอ่ะก็ปล่อยให้เขาทำไปเถอะถ้ามันเริ่มเลยเถิดเราก็พอห้ามทันอยู่
พี่ก็เป็นซะแบบเนี้ย
ไปไปกลับบ้านก่อน
ทำไมต้องรีบขนาดนั้นละแตน
ก็วันนี้เขาบอกว่ามีพิธีต่อชะตาไง ดีนะที่เรามาทัน เกือบเขาปล่อยคิวแล้วไหมล่ะ
ดวงของลูกคนนี้มีเกณฑ์จะเสียของรักนะ
หรือว่าไอ้กับพึ่ง
แม่ อะไรเนี่ย
เออน่ามาพบพ่อหมอแป๊บเดียวอย่าบ่น
แล้วมันต้องเช้าขนาดนี้เลยเหรอแม่
นี่มันเที่ยงแล้วย่ะ
พ่อหมอขาช่วยดูดวงชะตาให้ลูกสองคนนี้ทีนะคะ
ปีนี้รอรับหลานได้เลย ดวงจะได้เลี้ยงลูก
เดี๋ยวนะ
ส่วนนี่เป็นเจเพศดวงจะได้นอนห้องขัง
มาทักกันแบบนี้ได้ไงอ่ะ
นั่นดิเพอเจอป่ะมาบอกว่าฉันจะท้องเนี่ยนะดูถูกกันมากเกินไปแล้ว
ไม่มีอะไรที่ฉันพูดแล้วไม่เป็นจริงหรอก
ไร้สาระพวกผมเป็นเด็กดีมาตลอดไม่เคยทำให้แม่ต้องเสียใจเลยสักครั้ง
พาแม่กลับบ้านเถอะพี่ไอ้ไป
ไปครับแม่
แม่เลิกคิดมากสักทีเหอะจะไปเอาอะไรมากกับคนที่นึกอยากจะพูดอะไรก็พูดแบบนั้นน่ะ
พึ่งอย่าลบหลู่สิเขาอาจจะเห็นไงก็เลยเตือนด้วยความหวังดี
แต่แม่ครับ
ไม่รู้ล่ะต่อไปเนี้ยแม่จะกักบริเวณพวกแก
แม่ แม่เชื่อหมอดูมากกว่าลูกตัวเองจริงๆเหรอ
ก็ดูสิไม่งั้นแกจะสอบผ่านได้เหรอถ้าไม่ใช่เพราะเครื่องรางของพ่อหมอเอกอะ
มันอาจจะเป็นเพราะความสามารถหนูก็ได้แม่เลิกงมงายได้ปะ
พึ่ง แม่ ผมว่าทำแบบนี้มันไม่มีผลดีต่อใครเลยนะ
ดีสิเรื่องแย่ๆแบบนั้นจะได้ไม่เกิดกับพวกลูกไงทั้งท้องทั้งเข้าคุกเข้าตารางน่ะ
งั้นเอางี้ไหมพวกผมจะยอมทำตามที่แม่บอกแต่แม่ต้องหยุดไปหาหมอคนนั้นโอเคไหม
แม่เราก็ดีเนาะบอกไม่ให้ไปหาพ่อหมอเอก แต่ก็ไปหาหลวงพ่อหานไม่ก็หลวงปู่นายเจริญละ
พี่ละปวดหัวจริงๆไม่รู้แม่ไปสรรหาของต่างๆมาจากไหน
และนี่ล่าสุดนะมาวุ่นวายกับพึ่งไม่ให้มีแฟนอย่าว่าแต่มีแฟนเลยขนาดเพื่อนผู้ชายยังไม่ให้คบเลย
แต่เขากลัวแกท้องไง
ไอ้ไปซื้อสามชั้นให้แม่หน่อยเอามาสักสองโลนะแม่จะทอดน้ำปลาให้กิน
ได้ครับ ผมขอกุญแจรถหน่อย
อะไรแกก็เดินไปสิ
โหแม่ มันไม่ได้ใกล้เลยนะ แดดประเทศไทยร้อนจะตาย ออกไปผมก็ละลายพอดี
ไม่เอาเดินให้ตัวละลายไปนั่นแหละ
โห ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าแม่ก็เข้มกับพี่เหมือนกันอะ
อืม
แต่พี่ก็ไม่เคยทำตัวไม่ดีนะเหล้าก็ไม่กินก็ไม่สูบสาวก็ไม่เอา ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นหนูหมายถึงว่าไม่เห็นมีอะไรให้แม่กังวลเลย
จริงๆเราก็กินนั่นแหละ แต่นานๆกินที แม่เขากลัวกินแล้วเมาไปขับรถชนใครเขามั่ง
ไอ้ไปได้แล้วเดี๋ยวเขียงหมูเขาปิด
ครับแม่ เฝ้าบ้านด้วยนะ
นี่ก็ผ่านมานานละดีนะที่แม่คอยทำพิธีแก้เคล็ดลูกก็เลยไม่เป็นไปตามที่เขาทัก
แหมพวกหนูสองคนก็ทำตัวดีมาตลอดแม่ยกความดีความชอบให้พวกนั้นอย่างเดียวเนี่ยนะ ทั้งที่พวกพ่อหมอพวกนั้นน่ะเขาไม่ได้ช่วยอะไรเลยดีแต่ผ่านตังแม่ไปวันๆ
มันก็ต้องพึ่งทั้งสองทางไงทั้งตัวเราทั้งความเชื่อ
ไอ้เชื่อมันก็เชื่อได้แหละครับ แต่ตอนเนี้ยแม่เชื่อคนนอกมากกว่าลูกแท้ๆอีกนะครับ
ใช่แม่แม่ไม่มั่นใจในตัวพวกหนูว่าพวกหนูจะไม่เป็นแบบนั้น
งั้นเอางี้ไหมครับ แม่ลองถอยออกมา เอาเวลาที่แม่ไปศาลเจ้า มาอยู่กับพวกผมเหมือนเดิมดีกว่าไหม
วันนี้พึ่งไม่อยู่บ้านเหรอพา
ใช่ออกไปข้างนอกอ่ะ
ดีเลยฉันว่าจะคุยเรื่องนี้อยู่พอดีวันก่อนฉันเห็นพึ่งเหมือนอุ้มเด็กออกจากบ้านไปเลยนะ
เอาอะไรมาพูดเนี่ย
ก็ฉันเห็นจริงๆเห็นด้วยว่าตาสิทธิ์ข้างบ้านช่วยประคองด้วยนะ
จะเป็นไปได้ยังไงพึ่งมันไม่ได้ท้อง
ก็พึ่งมันตัวเล็กใช่ไหมล่ะคนตัวเล็กท้องทีมันดูไม่ค่อยออกหรอกอย่างญาติฉันก็เป็น
ไอ้ น้องแกท้องตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมแม่ไม่รู้แกช่วยกันปกปิดใช่ไหม
อะไรของแม่เนี่ย ใจเย็นๆก่อน
บอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะป้าแกเล่าให้แม่ฟังหมดแล้ว
ไอไม่รู้เรื่องจริงๆ ไอก็เพิ่งได้ยินเรื่องจากแม่นี่แหละ
สุดท้ายวันนี้ก็มาถึงสินะ คำที่พ่อหมอเอกทักก็เป็นจริงแล้ว
แม่อย่าเพิ่งด่วนสรุปรอให้ผมไปถามน้องก่อน มันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้
มาแล้วแหละยายพึ่งทำไมแก
แม่หยุด เดี๋ยวผมคุยกับน้องเอง
เรื่องวันนั้นน่ะที่หนูอุ้มมันไม่ใช่เด็กนะมันคือลูกหมาที่เพิ่งเกิดมันดูเหมือนไม่สบายลุงสิทธิ์เขาก็เลยช่วยพาไปหาหมอ ตอนนี้พึ่งก็รอให้มันหายดีก่อนว่าจะเอามาเลี้ยง
โธ่แล้วจะห่อหมาให้เหมือนห่อเด็กทำไมตกใจกันไปหมด
ก็ขนน้องมันเปื้อนกาวทาท่อ อุ้มมือเปล่าก็เปื้อนมือสิ
โอเค ถือว่าจบนะ
อืม จบเลย อดท้องเหมือนที่พ่อหมอทักเลย
พึ่ง
ล้อเล่นน่ะ แหม โวยวายดังลั่นสามบ้านแปดบ้าน มีอย่างที่ไหนอะเชื่อคนอื่นมากกว่าลูกตัวเอง
เออแม่ผิดเองแหละที่ไม่เชื่อลูกขอโทษนะ
นี่พา วันนี้เราไปดูพ่อหมอสักกันไหม เขาบอกว่าแม่นมาก
อ๋อครับป้าแตนขอบคุณนะครับที่ชวน แต่เดี๋ยวผมจะย้ายบ้านเช่าแล้วครับ แล้วก็เปลี่ยนเบอร์ด้วย แค่นี้นะครับ
เออเดี๋ยวก่อน
นี่แหละพี่ชายหนู
แง่สิ ถ้าให้แกคุยอ่ะมีหวังด่าป้าแตนแน่
ไอก็เล่นใหญ่เกินไปไหมลูกแม่ฟังยังตกใจเลยถึงกับต้องย้ายหนีเลยเหรอ
เฮ้าอันนี้ผมพูดจริง ผมอยากย้ายมานานแล้วครับ จะได้ใกล้ที่ทำงานผมและก็ที่เรียนของพึ่ง อีกอย่างนะ เพื่อความสงบสุขของครอบครัวเรา
อุ๊ยดีเลยอ่ะ งั้นหนูขอบ้านที่มีสระว่ายน้ำด้วยนะ
หืม เรารวยมากมั้งเอาสระปลาไปก่อนแล้วกัน
งั้นแม่ขอสวนปลูกผักหน่อยสิ
โอ้โห แม่ก็อีกคน พอเลยพอเลย ผมไม่ฟังแล้ว